สวัสดีครับพ้อกันคือเก่านะครับเนาะในช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับ ตอนแรกมากก็ได้อัปเดตบ้านพักแสงทองนะครับให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะว่าแต่ละมื้อเนี่ยเพิ่น ก่อสร้าง ดำเนินการ ไปถึงไสเนาะครับเนาะแต่ละมื้อละมื้อนะครับลุงทิดคันได้อยู่ก็ได้ถ่ายอัปเดตคู่มื้อนะครับ เนาะตอนช่วงแลงมาวันเถาะ นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ กำลังสิหาประมาณ5 โมงกว่านะครับ <coughs> ก็พอดีเนาะครับเนาะพอดี <coughs> ไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ไป นี่ครับ ตัวนี้ก็คือ ด้านโฮมสเตย์นะครับ โฮมสเตย์นี่เพิ่นก็ได้ แอมนะครับเนาะ ได้แอม สองหลังแล้วว่าเถาะ แอมสองหลังแล้ว หลังที่สามคือสิบ่ได้แอมครับเป็นทรงนี้หลังสามนี่บ่ได้แอมนะครับ แต่มันอาจจะ ทรงนี้มันสิ แคบไปแหน่จักหน่อยนะครับ คือด่านพูนไกลๆก็เป็นเรือนไทยย้ายมาจากขอนแก่นนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นออฟฟิศนะครับเดี๋ยวนี้ทีมงานแดนเซอร์ก็กำลังที่ฝึกนะครับ ฝึกซ้อมนะครับเนาะนี่เพราะว่า แต่ละอาทิตย์ละอาทิตย์นี่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยนะครับถ้า ฝึกท่าเต้นนะครับเนาะ นี่เปลี่ยน stage ใหม่เรื่อยไป เดิน เบิ่งว่า หอพักเพิ่นสร้างเพิ่นได้มาบ่ครับมื้อนี้ สร้างเพิ่นได้มาบ่ นี่ครับไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นพักหรือว่า นี่ครับทางด้านโฮมสเตย์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้แอมสองหลังแล้วหลังที่สามแอมสามหลังแล้วครับนี่เพราะว่าหลังที่สามนี่บ่ได้แอมเนาะครับเนาะช่วงนี้เนาะ มีสังกะสี สุดดินมับเลย แต่คนสิไปอยู่หม้องใดล่ะ สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม นี่ครับ โฮมสเตย์นี่ครับเพิ่นก็ได้ก่อเสา ตั้งเสาไว้ต่อไปอีก หนึ่งสองสาม ต่อไปอีกสามหลังนะครับก็ จักสิเป็นทรงใดก็ยังบ่ทันรู้ก็ยังรอเบิ่งไปเรื่อยเนาะครับเนาะเพิ่นสิเฮ็ดออกมาทรงใดมันเถาะ นี่ครับ นี่ครับโอ้ น้ำสาแต่ว่าฝ่าย ลุ่มนั่น เพิ่นสิเฮ็ดหยังผมก็ยังบ่รู้อาจจะเป็นเฮ็ดเป็น สะพาน บ่จัก น่าจะเป็นสะพานเพราะว่า มันต้องย่างริมสาเพิ่นสิอาจจะเฮ็ดเสาเป็นสะพานนะครับ นี่ครับคือด้านนี้ก็ นี่ครับว่าแต่ผมติงคิงนะครับ ว่าแต่ผมติงคิง เตะหิวนะครับ โอ้ นี่ก็ สร้างเพิ่นก็ได้มาอยู่นะครับเนาะ สร้างเพิ่นได้มาอยู่ นี่ครับ เพิ่นก็ นี่ครับ ก็ได้แอม ประมาณอีก2 เดือนนะ2 เดือนคือสิ แล้วบ่จักนะครับ ยังพ่อใหญ่
ลงทง
บ่ ได้ยังเขาแรง
ฮะ
ได้ยังเขาแรงมื้อนี้
ต้องว่าเด้อปานล่ะคือผู้แห่เด้อวัน
ไปตึกใส่
เซ่
ได้อยู่บ่
สอบนึง
โอ้
สอบมันคือตัวใหญ่
ปลายังล่ะ
ก็ต้องไก่
โอ้ ปลาตรงกาย
หลายเติมอยู่ปันกันเลยพูดเครื่องคู่แล้ว
เออ
พูดเว้ย
โอ้ นี่ครับ วันนี้เพิ่นก็ได้ เท นี่ครับเท คานลงมาเนาะครับเนาะ เทคาน ใส่บาน อีกประมาณ เดือน พฤษภานี่คือสิแล้วเบิดผมคิดว่า คือสิแล้วเบิดพฤษภานี่ครับนี่ ไป ย่างต่อไปเนาะครับเนาะ ต่อไปเรื่อย เตะหิว ผู้นำหนาเนาะครับเนาะไป เบิ่งด้านหลังครับลืมเบิ่ง นี่ครับ ด้านหลัง นี่ครับ เครื่องตัดหญ้าผมก็บ่ติดนะครับ ธรรมดาผมก็สิได้มาตัดดอกเบิดแล้วครับนี่ มันเครื่องตัดหญ้าบ่ติดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด ครับ ก็เดินมาเดินมา เดินมา นี่ครับ คือ ด้านนี้เพิ่นก็ เฮ็ดหม้อง นี่ครับ แล้วก็สร้าง อันนี้มาเฮ็ดสิ เฮ็ดหม้องจอดรถ BM นะครับนี่เนาะครับเนาะ จอด BM จะเฮ็ดเป็นห้องไว้มันจังบ่มีฝุ่น นะครับฝุ่นเข้ามาเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิได้เฮ็ดไว้ต่างหากนะครับ รถ BM เพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็เพิ่นก็ได้เฮ็ด ภายในคือเก่านะครับนี่ ก็ฤหาสน์เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ภายใน เนี่ยเพราะว่าสัญญาก็ อยู่กำหนดประมาณปีหนึ่งนะครับพุ่นล่ะครับ ประมาณ เดือน12เที่ยสิเบิดกำหนดนะครับ นี่ครับ อีกหลายเดือน อีก 6-7 เดือนนะครับสัญญานี่ครับ ก็ยังตกแต่งภายในตรวจสอบ นะครับเนาะ เดินไปเรื่อยครับ เดินไปเรื่อย ไป ลงไป แดนแข่ง แดนแข่งกัน โอเคหิว เมื่อคืนก็ อุ้ยฝนตกครับฝนตกแบบแห้งเลยเมื่อคืน พายุนะครับอยู่ขอนแก่นนี่พายุแบบแห้งเลยทั้ง ลมทั้งฝน นะครับไปบ้านใหม่ พัชรีนะครับเมื่อคืนนี้ พา ทีมงานไปนะครับ พาศิลปิน แสงทองฟินแลนด์ไปก่อนต่อ เพราะว่าบอดทั้งสองเพิ่นก็บ่ได้ไปส่งแต่ทีมงานไปนะครับ ส่งแต่ทีมงานไป ใหม่พัชรีนะครับเพิ่นก็เปิดไหลกลุ่มปิด นะครับเนาะ นี่นะครับ มาทางด้านนี้ก็ แดนเซอร์นี่ เพิ่นก็ กำลังซ้อมนะครับกำลังซ้อมนะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> อ่าฮะ มิกมือกีตาร์ครับ
จอบคือกันพอดี
ฮะ
ไทยคือกัน
บ่ <laughs> เออท่าแล้วบ่
จอบคือกัน ยังอยู่ครับพอดี
บ่
สวัสดี FC พอดีครับผม
<laughs> มิกครับมิกมือกีตาร์นะครับ
แล้วแขนสุด
ก็เพิ่นก็
สุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้
ถ้า รอ ครับก็สิถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งคือกันนะครับ
ถ้ารัก
คือกันกับลุงทิศนะครับไป เบิ่งว่าเพิ่นซ้อมท่าใดนี่ครับครู
มือฟางอีก มือฟางอีก
นี่ครับ
ล็อกล็อกโน้มลง
เดี๋ยวนี้ ทีมงานมันก็กำลังที่ซ้อมกันครับ
ปึ๊บกำมือ
นะครับ
ยืด วาด ปุ๊บ ลง เอามา
นี่ครับครูหนึ่งนะครับ
คิดแล้วแขนเลยแต่แรก 5 5 6 7 8คิดแล้วแขนสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม
ครูหนึ่งเพิ่นก็กำลังฝึก
ต้องทำร้ายกันอย่างนี้หรอก
ถ้ารัก
สุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดู นึกว่าเป็นคนดี
นี่ครับ
ดู5 5 5 5 6 7 8คิดแล้วแขนสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม
นี่ครับสเตจใหม่ไปเรื่อยนะครับสเตจใหม่ไปเรื่อย
ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ เธอรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
ผู้ฝึกเนาะ นี่นะครับ สเตจใหม่เพราะว่าแต่ละอาทิตย์นี่เพิ่นก็ต้องได้ ฝึกสเตจใหม่ไปเรื่อยนะครับแต่ละอาทิตย์เนาะแต่ละไล่แต่ละรอบนะครับ
โอเคบล็อกต่อไปค่ะ
นี่นะครับเนาะ
กลับขึ้น
นี่นะครับลุงทิศก็ได้อัปเดตบ้านพัก นะครับแสงทองฟินแลนด์นะครับตอนแรกให้เบิ่งครับทุกมือนะครับคันลุงทิศ ครับได้อยู่ นี่ลุงทิศก็ได้อัปเดตคู่มือคู่มือนะครับเนาะ ถ่ายอันนั้นแน่อันนี้แน่ให้ FC เบิ่งวันเถาะนี่ครับถ่ายออกจากโค้งกลับเข้ามาก็มาจดอยู่หน้าเวทีนะครับเดี๋ยวนี้ก็ถึงจังหวะ นี่ผู้ฝึกนะครับผู้ฝึกก็กำลังฝึก แดนเซอร์นะครับกำลังฝึกแดนเซอร์นะครับเนาะนี่เพิ่นก็กำลังฝึกอยู่ยาวนี่วันเนาะ นี่ครับเพราะว่า เพิ่นก็ได้ฝึก มื้อนี้มื้ออื่นมื้อนะครับเพราะว่ามื้อวันที่18นี่ก็ 18นี่ก็ได้ไป กาฬสินธุ์นะเถาะ18นี่ไปกาฬสินธุ์นะครับ ไปเล่นอยู่กาฬสินธุ์ ที่งานกาชาดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ19ก็นาริตะไลครั้งที่42นะครับก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อครับเด้อ แต่เนิ่นๆวันเถาะมันจังสิอนุมัติท่านมันเถาะนะครับเนาะก็ขอบคุณ FC เนาะครับเนาะที่ให้การสนับสนุนนะครับ ทีมงานเฮาเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นมาไล่บ่ว่าจะเป็นเบิดทุกอย่างทุกแนวนะครับทุกรอบทุกรอบมาเนาะครับเนาะ นี่ครับครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจังพ้อครับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ